โอเคครับแล้วเราก็มาอยู่กับเกมเศรษฐีแล้วเราก็มาอยู่กับจี้นี่เลย ปืนฉีดน้ำนะครับฉลามสีชมพูก็รู้สึกว่ามันจะนะ ไอ้นี่มาแหละแต่ว่าคือเว้นมันหมดไปแล้วแต่ว่าผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้นั่นแหละครับก็ เรามาดูเอฟเฟกต์เขาดีกว่านะครับคือ 60% เนาะ กักขังฟองสบู่ ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับ 60% ถูกกักขังฟองสบู่แล้วก็ ค่าจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อยก็ปกติอะครับก็คือขังนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส 35% ทำลายลูกเต๋านั่นเองนะครับก็ พูดง่ายๆก็คือ ไม่ใช่พูดง่ายๆดิก็คือถ้าจะให้พูดจริงๆก็คือเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ของไอ้ปืนฉลามเนี่ยก็คือ 60% ขังฟองสบู่ แล้วก็ 35% ทำลายลูกเต๋าก็ อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็ต้องลองมาดูกันว่า
มาดูกัน
ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับพวกจัดโอลิมปิกหรือยังไงวะตอนนี้นะ
เป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลยมาเล่น
คือมันก็จะเปลืองช่องหรือเปล่านะครับ <laughs> คือมันเหมาะแต่ว่าจะเปลืองช่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
มาครับตาแรกนะครับเจอกับอานุบิดเลย ถือว่าเป็นตัวที่ห่างหายกันไปนานนะครับกับอานุบิด
ตกพื้นที่พิเศษ
อย่าเรียกว่าห่างหายเลยเรียกว่าไม่เจอเลยดีกว่านะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ
ตาฉันแล้ว
นี่ผมจะโดนกันวิกไหมเนี่ย
แลนด์มาร์ค
อ๋อไม่มีนะครับไม่มี
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
อ่ะอนุบิดแบบ auto ไปเลยว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อนุบิดผมแม่ง auto ไปแล้วว่ะ
พิเศษ
โอ้ไม่เล่นแล้วครับ เอาเล่นปะเนี่ยโอ้โหอะไรวะอนุบิดนะครับเดี๋ยวข้ามตานี้ไปเลยเอาแล้วในที่สุดอนุบิดแม่งก็กลับมาแล้วนะครับยังไม่ข้ามกันอะไรกันอ่ะยังเล่นต่อหน่อย <laughs> อนุบิดกลับมาแล้วนะครับเรามาดูกันว่าพี่คนนี้เนี่ยจะเต่งตึงแค่ไหนนะครับโอ้โหแล้วโดนแล้ว โดนพายุใต้ฝุ่นครับเรียบร้อยไง แล้วเดินผ่านด้วยนะมีไอ้แมวด้วย ของจริง โล่ซูเปอร์กันไว้ได้ครับจังหวะนี้โล่ super save ไว้ได้แล้วอนุบิดทำอะไรไม่ได้นอกจากโดดกลับหลังไปครับตอนนี้หนีเราแล้ว หนีแน่นอน นั่นไงผมว่าแล้วเขาไปไกลเลยวะแต่เขาไม่ไกลเกินเอื้อมเราแน่นอนนี่แหละ อนุบิดไม่ เป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนผู้เล่นเก่ามาเล่นใหม่ปะ ใช่ไหมวะพูดถูกไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผู้เล่นใหม่กลับมาเล่นเก่า ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้ผมเตะอนุบิดไปแล้วแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ได้ใช้ครับจี้ชิ้นนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เล่น <laughs> อนุบิด แล้วก็ผมก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ จะเอามาใช้อะไรได้วะตอนเนี้ย นะ มันไม่ค่อยใช้อะไรจะไป ใช้อะไรล่ะฮะ เรียบร้อยครับอนุบิดเกมแรกก็ แตกไปแล้วเอาละครับแล้วผมก็ไปเปลี่ยนเซตมานิดหน่อยนะครับคืออัดหลังจากไอตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับ <laughs> มา
ดู จะได้เล่นก่อน มาเล่นไลน์
คนแรกว่ะเจอกับเจวอนนะครับ ก็มาดูกันว่า ลูกเต่านี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องทนใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ไม่อยากใช้ลูกอมดาวซื้อนะ ก็จะเก็บลูกอมดาวไปทำเว้นใหม่นะครับ เว้นลูกอมดาวนี่แหละ
2
เฮ้ย ปึ๊บ ตายแน่เจวอน เสร็จแน่ เฮ้ยมันไม่มีการวิกว่ะเฮ้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไง ยังไงครับยังไงครับอ้าวเจวอน อุ้ยมันชาร์จแค่2ไอ้นี่เองเหรอ
12 สร้างแลนด์
เฮ้ย เฮ้ยเจวอนมันเอาแล้ว ไม่น่าเลยนะครับ
สร้างแลนด์
เราน่าจะเดินครั้งเดียวก็พอนะ เอ๊ะเรามีกันวิกไหมวะอ๋อมีอยู่
10
ไม่มีอย่างนี้ เดี๋ยว ต้องโดดไปก่อนไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องโดดไปก่อนไง เดี๋ยวนะเชิญโอเค คือเราก็ไม่ได้เอาไว้นี่มาเนาะ ไม่ได้เอาเตะมานะครับเพราะว่าผมจะให้ดูประสิทธิภาพของจี้ชิ้นนี้นะครับว่ามันจะ แปลกๆ เจวอนผมไม่ให้เบิ้ล2แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยดีแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมไม่12ให้วะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไม่12ให้ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับเจวอนแม่งก็ไม่มีชาร์จแล้วนะ
Double
มันจะเบิ้ล2ว่ะเฮ้ยเอาเฮ้ย เด้ง โดดดึง เดี๋ยวนะ เอาแล้วไอยูนิคอร์นแม่งไม่ทำงานซะด้วยไม่เป็นไรครับ
ยอด
เสียเงินเต็มเต็มตีนนะครับ
Double 12
ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยอันนี้ผมแพ้เจวอนปะเนี่ย คือ <laughs> ยูนิคอร์นไม่ออก
Double 12
โอ้ my gosh แต่ไม่เป็นไรครับ ไปก่อน12ก่อน โอ้ผมไม่น่ากดคู่ขี้เลย
12
แล้วช่วงนี้มาว่ะ
ตาฉันแหละ
ติดตีนแมวอยู่ด้วยนะ ไป โอ้ได้9อีกไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าเอฟเฟกต์พื้นที่เรามาแล้วเอฟเฟกต์พื้นที่เรามาไง
ยอด
เรียบร้อยว่ะ โอเคครับเจอกับไนกี้นะครับก็
มาดู
ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้ใช้มั้ง 55% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเมืองผุดว่ะ เมืองผุด dimension ปะเนี่ย โอ้ใช่เลยเมืองผุด dimension นะครับ ไนกี้กระโดดครับเข้าดาบตัวเอง ปา
สร้างแลนด์มาร์ค
ปุ๊บอ่ะโดดต่ออีกทีนึง แล้วก็โล่ไง
แลนด์มาร์ค
10ว่ะ โดด ยังไงครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดด เฮ้ยเราไปไหนดีวะเรามานี่เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ปึ๊บแล้วเราก็ ตรงนี้
ตกพื้นที่
แล้วก็ตรงนี้12
Double สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไงเรียบร้อย
ตาฉันแล้ว
อีกทีนึง
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
เอ๊บ ผมเฮ้ยเชิญไหมเฮ้ยเชิญเลยไงเราจะรีวิวไงนี่ไง combo ครับโอ้โหเอาเหลืองเรียบร้อยกดยอมแพ้ไปเลยครับแม่ 60% ติด แล้วก็ลูกเต๋าแตกป่ะวะลูกเต๋าน่าจะแตกมั้ง เฮ้ยกดปุ๊บเจอปั๊บเอาแล้วคนเดิมอีกแล้วนะครับ
มาดูกัน
เดี๋ยวเอฟเฟกต์จี้มัน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ้าวคนที่สองอีกแล้วน่าจะทำลายลูกเต๋าด้วยเนาะ
เกมเศรษฐี
โอกาส 35% ทำลายลูกเต๋าเมื่อกี้ไม่รู้ทำลายหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่เห็นทำลายนะเป็นหุ่นไล่กาอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังฟอง combo กับเมืองแพงผมว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ก็ มันก็จะขาดพวกหมัดเพชรไปอะไรเงี้ย <laughs> ปืนฉีดน้ำ เมืองแพงนี่ก็คือไม่ต้องห่วงนะครับแพงอยู่แล้ว ตกทีหนึ่งนี่คือนะ มาครับไนกี้ขอแก้มืออีกรอบนึงแล้ว ไอแมวนี่มัน อ๋อเขาใส่ทับมา เขาใส่ไอ้นี่มาด้วยกันดึงกันดูดนะครับไนกี้ก็เลยแพ้เราไง
4
แล้วยืนแบบนี้ด้วย ยืนแหลมๆแบบนี้โอ้โหแต่ นะครับ ชีวิตแม่งแบบ
12
<laughs> ถอยหน้าถอยหลังไม่ออกนะครับสำหรับตัว EVO แม่เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับเฮ้ยเกือบไปแล้วไงนึกว่าโดนแล้ว เอ้ย12ไง โชว์หน่อยโชว์หน่อยปืนฉีดน้ำ นั่นแหละ ใช้การป้องกัน ไม่นะ เอาเมืองฉันไปนั่นแหละ เอาสัก7ปึ๊บ เป็นไง ไม่เป็นไรครับ9ก็ได้ ได้อยู่ไงโอ้ตายอีกแล้วไนกี้ไม่สู้แล้วโอ้เรียบร้อย โอเคครับก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวอะไรวะ ปืนนะครับฟองสบู่ ปืนอะไรวะลืมชื่อแล้วอะ นี่นะครับกับปืนฉีดน้ำ <laughs> ปืนฉีดน้ำฉลามสีชมพูโอ้โห พูดง่ายๆก็คือเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อย มันก็ดีอยู่นะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อยก็คือ 60% แล้วก็ทำลายเต่าผมว่ามันเหมาะกับเนี่ยแหละ บัตรเชิญเศรษฐีอ่ะ คือบัตรเชิญเศรษฐีมันเมืองแพงเนาะแต่มันไม่มีขังฟองนะครับก็อันนี้ก็มาปิดจุดอ่อนตรงนี้ได้นะแต่ว่า มันจะเปลืองช่องหรือเปล่านี่แหละ <laughs> ปัญหานะครับก็คือถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยมันก็เซตแบบนี้ก็ได้อยู่นะ เนี่ยบัตรเชิญหรือว่าเป็น drop อะไรก็ได้นะครับเนี่ย ใส่ไปประมาณเนี้ย คือเล่นได้แล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆถ้าสาบเป็นหุ่นไล่กาได้แล้วเชิญมาแล้วก็ขังฟองเนี่ยแล้วก็ตัดเต๋าเนี่ยทำลายเต๋าเนี่ยก็คือชนะ 100% เลยนะครับไม่ต้องไอ้นี่แล้วเนาะ สำหรับ ปืนฉลามนะครับ ก็ใครที่ เอาปืนฉลามไปเล่นเนี่ยมันเล่นกับตัวอะไรคือมันเล่นกับตัวอะไรได้บ้างเนาะผมว่าน่าจะเป็นแบบ จัดโอลิมปิกนะเอลลินอย่างเงี้ยปะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเปลืองช่องหรือเปล่าไง ไปเล่นกับพวกเอลลินพวก วินเทอร์เหรอ โหวินเทอร์มันจะเล่นได้เหรอวะสมัยนี้ นะเอลลินปะ แล้วก็พวกใครวะ ไอ้นั่นน่ะ ลิลลี่ป่ะ นั่นแหละน่าจะเล่นกันได้อยู่ละมั้ง ก็คือผมก็ไม่รู้แหละว่าบางทีใครเอาไปจัดเซต กับตัวอะไรบ้างก็ ถ้าใครเล่นกับ ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ตัว เดทอะไรเงี้ยก็ลองแนะนำมาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับปืนฉลาม ฉีดปืนฉีดน้ำฉลามสีชมพูก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่ ไปแล้วเจอกัน